คลิปนี้เราก็ย้อนมาชมพระเชียงแสนกันอีกรอบหนึ่งนะ พระเชียงแสนเมืองเชียงแสนเชียงรายนั้นพบมีอยู่หลายกลุ่มแล้วก็มีหลากหลายพิมพ์หลากหลายขนาดนะแล้วก็มีทั้งเนื้อตะกั่วสนิมแดงแล้วก็เนื้อชินเงินด้วยที่ชมอยู่ในขณะนี้เรียกกันว่าพระเชียงแสนปกโพฉัตรคู่หรือเชียงแสนฉัตรคู่นะหรือบางท่านอาจจะเรียกยอดขุนพลก็ได้ก็แล้วแต่จะเรียกกันก็แล้วกันเป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะสภาพต่างๆสภาพต่างๆอ่าอย่างลักษณะนี้สภาพเดิมๆเริ่มคราบไขกรุเนี่ยยังอยู่เลยนะอันนี้ละคราบไขกรุคราบฟอสซิลหรือคราบหินปูนที่มันเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติเกิดจากอะไรปฏิกิริยาของความชื้นและความแห้ง ก่อให้เกิดสนิมก่อให้เกิดคราบฟอสซิลหรือว่าคราบกรุนะอันนี้เป็นลักษณะแดง <coughs> อมชมพูนะแดงอมชมพูหรือว่าออกสีชมพูเรื่อๆบางองค์ก็จะออกแดงส้มบางองค์จะออกแดงคล้ำนะสนิมธรรมชาตินี่มันจะไม่เหมือนกันนะในแต่ละองค์ละองค์นะหรือบางทีในองค์เดียวกันก็จะสนิมแตกต่างกันไปอันนี้มันเป็นธรรมชาติสรรสร้างมันเกิดโดยธรรมชาติมันไม่ใช่เป็นการเอาสีมาทำนะถ้าเอาสีมาทำเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกันหมดตะกี้องค์ก็สนิมเดียวกันหมดแต่ถ้าธรรมชาตินี่แม้แต่ภายในองค์เดียวสนิมมันก็จะต่างสีกันนะอ่า <coughs> นี่เราพิจารณานะการพิจารณาเนี่ยเราก็ใช้วิจารณญาณวิจารณญาณดูไปอะไรมันควรใช่อะไรมันควรไม่ใช่นะ ถือว่าเรามาศึกษาร่วมกันอย่าคิดว่าเป็นการสอนนะอย่าคิดว่าเป็นการสอนให้มาศึกษาร่วมกัน ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างหายากนะเหตุเพราะว่า พระมีจำนวนไม่มากนะไม่มากที่ขึ้นจากกรุนั้น ก็จะทยอยมาให้ชมนะพระเชียงแสนก็เคยได้โพสต์ไปแล้วแหละแต่ว่าจะพยายามทยอยโพสต์ซ้ำๆอีกนะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยยังไม่ได้ชมว่าพระเชียงแสนนะมันมีแบบไหนอย่างไรกันบ้าง คลิปนี้เรา